ขอบอสเลยดีกว่าสำหรับโปรเจกต์ละครคุณธรรมเป็นในรูปแบบซีรีส์แนวตั้ง
อ่า
ส่วนใหญ่เรื่องทั้งหมดที่เราทำขึ้นมาเนี่ยค่ะที่ on อยู่ทุกวันนี้จะเป็นเรื่องที่เราแต่งเองคิดเองทั้งหมด
อืม
เราก็กล้าที่จะพิมพ์ไปหาบอสเลยช็อกตรงที่บอสก็ได้ ฮะ แล้วก็ให้เงินตู้มหนึ่งเลยแต่ถ้าถามว่าเป็นผู้บริหารสำหรับ production นี้ไหมก็ใช่นะคะ
เรียบร้อย
เบลค่ะ ตื่นเต้นไหมคะครั้งแรก
ภาพยนตร์เรื่องแรก
มาก
คาดหวังรายได้เท่าไหร่เพราะเราเป็น นักเซลล์ใน TikTok ที่แบบประสบความสำเร็จที่สุด
เออ
เอาแบบเกินจริงเวอร์ไปก่อนนะคะ
เออเออ
เออเออ
พันล้านค่ะ
โอ้
เลขหนึ่งคือพันล้านเท่านั้น
เออ
100 ล้านน้อยเกินไป
อืม
เอาพันล้านไปก่อน
เออ
ใช่ค่ะก็คือคาดหวังเพราะว่าหนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันลงล็อกมันอยู่ในจังหวะช่วงที่มันปะโป๊ะเป๊ะทิกทักโทะทึกทิเทะ
อืม อืม ทึกทักครับเออเออ
แบบนี้ คือหนัง เลือกนักแสดง
อืม
กลัวผีแต่วันนี้เราก็เลือกที่จะเล่นหนังเรื่องนี้ด้วย
อืม
เรื่องที่มาเป็นจากเรื่องเล่า
อ่า
ไม่พอพี่แจ็ครู้สึกสนใจกับเรื่องนี้และเอามาทำเป็น
อืม
ภาพยนตร์อีก
อืม
แล้วก็ได้ผู้กำกับมากฝีมือที่
อืม
ทำอะไรก็ซาดิสแล้วใส่สุดจัดเต็มอีกแล้วมาเจอกับเราที่ก็
อืม
แม้ว่าฉันจะเป็นนางงามแต่วันนี้
สุดๆเออ
มันคือหนึ่งในอีกสิ่งที่เราอยากทำมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นก็คือการเป็นนักแสดง
อืม ตอนที่เขาติดต่อไปมันยังไงบ้างเนี่ยเล่า moment สิตอนที่เขาติดต่อไปว่าเอ้ยฉันยื่นบทมาให้เธอเรื่องนี้นะ
คือใน calendar ค่ะมันแค่ขึ้นว่ากชเบล cast ภาพยนตร์คือตอนนั้นหนูจำได้เลยว่าหนูเพิ่งจะมงมิสแกรนด์ไทยแลนด์ใหม่ๆแล้วเราก็ฮะ
เออ
ดีใจมากดีใจมากดีใจมากกรี๊ดลั่นบ้านเลยแล้วก็โทรบอกทีมงานโทรบอกครอบครัวว่าวันนี้ แม่มีงานภาพยนตร์ติดต่อมาแล้ว
อืม
พออ่านบทเท่านั้นแหละ
รับเลย
ปฏิเสธเลย
เจอหนังผีด้วย
คือมันเป็นแนวหลอกที่ว่า วิน แพทว่าบ้านหลังเนี้ยมันไม่ใช่คน
อืม
พี่เชื่อป่ะจาก mood ที่หนูมีความสุข happy มันเหมือนแบบ ลงอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่อ่านบทเลยกลัวมาก
อืมอืม อืมอืม
ต้องโทรไปแบบ ขอคำปรึกษาจากคนรอบข้างจากเพื่อนว่ายังไงดีเพื่อนหัวเราะตลกหมดเลยเพราะว่าเขาตลกที่ว่าเรากลัวผีมาก
เออ อืม
แต่อีกวันก็คือตัดสินใจไป cast ค่ะ
เออ
แล้วก็ทำอย่างสุดความสามารถแหละแล้วก็ได้เล่นจริงๆ
เออแต่พอได้เล่นจริงๆปุ๊บก็เป็นสถานการณ์ที่แบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกพูดไม่ได้
พอเล่นจริงๆแอบ ลุ้นในทุกๆวันเหมือนกันค่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อืม อืม
ถ้าแพทตัวจริงเขามาดูเรา
อืม
เพราะว่าเราในเรื่องเรารับบทเป็นแพทค่ะแล้ว แพทในชีวิตจริงเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกับที่เราตีความไว้หรือเปล่า
อืม
ใช่ค่ะก็เลยแอบตื่นเต้น ตอนแรกคาดหวังว่าตัดต่อจะเป็นยังไงนะจะเป็นยังไงพอเริ่มได้ยิน
อืม
spoil จากทีมงาน
อืม
จากพี่โขมจากพี่แจ็คว่าเบลต้องเข้าไปดู
อืม
พี่บอกเลยว่า เบลจะต้อง ไม่เชื่อเลยว่าเนี่ยคือตัวเองเล่น
อืม
คำนี้มันเลยทำให้เราเหมือนกลับมามีความหวังแล้วก็รู้สึก จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอพี่แจ๊ค
อืม
เบล สลัดคาบคำว่านางงามเลย
อืม
อันเนี้ยพูดแล้วเดี๋ยวเหมือน hard sell นะคะแต่ว่า
อ่า
แอบตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็วันนี้อยากเข้าไปดูผลงานของตัวเองที่จะได้เห็นพร้อมกันเหมือนกันค่ะ
กลับไปทำการบ้านดูไหมสิ่ง EP ต่าง
กลับไปทำการบ้านไหม
ๆไปฟังไหม
ขอสารภาพเลยนะพี่ไม่ได้ฟัง หนูกลัวผีมากรายการ The Ghost เราก็ไม่เคยฟังแม้แต่ตอนเดียวแม้แต่
อืม อืม
EP เดียวคือไม่เคยเลย
อืม
ค่ะ หนังผียกตัวอย่างอย่างเช่นหนังผีตลกอะสุขสันต์วันโสด
อืม
หนังเรื่องหอแต๋วแตกหนูยังไม่ดูเลยเพราะว่าเราหลีกหนีคำว่าผีมาตลอดชีวิตเพราะว่าเดี๋ยวมาเล่นกับจินตนาการเราไงเวลาเราอาบน้ำแล้วแชมพูเข้าตาเนี่ยมันจะต้องโผล่มาแน่ๆอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยไม่เอาเลยคือเป็นคนที่กลัวความมืดค่ะแต่ก็เรียกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม อืม เออใช่อืม อืม
หนูถึงบอกว่า ทุกอย่างมันเลือกกันและกันจริงๆ
อืม
ไม่ใช่ตอนถ่ายทำใช่ค่ะตอนถ่ายทำเนี่ย มีบ้างแต่เบลจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิด
อืม
คือเราจะแบบว่าเฮ้ยไม่ใช่มั้ง ที่ประตูเปิดเนี่ยเพราะทีมงาน
อืม
อะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามีอันนึงที่รู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่แหละก็คือตอนที่เรานั่งพักอยู่ค่ะอยู่บ้านนักแสดง คือบ้านที่ถ่ายทำในเรื่องค่ะมีสองหลัง
อืม
บ้านนี้พี่อเล็กอยู่บ้านนี้กชเบลพักอยู่
อืม
ซึ่งบ้านที่เบลพักเนี่ยเป็นบ้านของผีในเรื่อง
อ่าฮะ
คราวนี้ทั้งสองหลังต้องปิดไฟทั้งหมด เราก็อยู่กับความมืดที่เราก็กลัวอยู่แล้ว มีแค่ทีมงานและก็เบลที่อยู่ด้วยกันสองคน จังหวะที่ดับไฟมืดตึ๊บเลยอะตอนนั้นน่ะมันเป็นความเงียบสงัดเพราะว่า ทางทีมงานบ้านหลังหนึ่งเขาวอมาว่าเงียบเลยนะห้ามดังเลยเพราะว่าบ้านมันชนกันค่ะ
อ่า
ถ้าเสียงดังหรือลุกยืนขึ้นเปิดโทรศัพท์เสียงมันจะเข้าหมด
อืม
อยู่ดีก็มีเสียงมากระซิบข้างหูเบลว่า พี่เบลคะ เมื่อกี้พี่เบลเรียกหนูปะคะ คือตอนนั้นน่ะเราก็กะว่าจะสวนกลับตอบไปเหมือนกันว่าไม่ใช่
อืม
แต่อยู่ดีมันก็มีอะไรมาเบรกเราก็ไม่รู้ว่า อย่าตอบอย่าตอบอย่าตอบกลัวมากตอนนั้นใจแบบตึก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 
อืม
มีแค่เบลกับน้องทีมงาน
ซึ่งน้องเขาอยู่ตรงนั้นอยู่ฝั่งที่เขากระซิบปะ
น้องอยู่ตรงข้ามค่ะ
อ๋อ
คือไม่ได้ใกล้กันน้องเขาจะนั่งตรงนู้นค่ะ
อืม
ไม่มีใครกล้าพูดเลยคือ เบลก็ไม่กล้าตอบเพราะเราไม่ได้เป็นคนเรียกเขา
อืม อืม
ถามว่าเราเปิดโทรศัพท์หรือเปล่าไม่มีทางแน่นอนเพราะมันต้องเงียบมาก
อืม
เราแค่อยู่กับมือถือกับแฟลชแค่นี้เพราะเรากลัวมันมืดเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเปิดแค่แฟลช
อืม อืม อืม
ใช่พอจังหวะที่คัดแล้วเปิดไฟปุ๊บหนูหันไปมองหน้าน้อง
แล้ว อืม
น้องเขาก็มองหน้าหนูแต่เราไม่มีใครกล้าพูดหรือถามกัน
อืม หลังจากนั้นที่ออกมานะได้คุยกับน้องหรือยังว่าเฮ้ย
ยังเพราะยังไม่ได้มีโอกาสเจอน้องแต่เบลว่าเรื่องของเบลอะ
อืม
soft ไปเลยนะถ้าฟังของพี่โบกี้เพราะพี่โบกี้อะ
เออ
โหโหดอะโหดเกินอะเวลาแกเจออะไรแกแบบเบล Stand-in ผีมาแล้วเหรอ
อืม
ซึ่งยังไม่มีใครมาเลยแต่พี่โบเห็นใคร
อืม
อะไรแบบเนี้ย
ทำไมเขากล้าพูดกับเราเขาไม่กล้าพูดกับพี่อเล็กหรอ
คือเขาไม่บางทีพี่โบไม่รู้ด้วยค่ะว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่
อ๋อ
พี่โบมาบ้านหนู เบลบ้านหลังนี้น่าอยู่นะ บ้านเบลสวยมากพลังงานดีมาก
อืม
พระเยอะ
อืม
แล้วมีหลวงปู่ทวดในห้องนอนด้วยใช่ไหม
อัน
พี่โบรู้ได้ไงอะ
นางทักเหรอ
ทักอย่างนี้เลย
ทักที่ไหนนางทัก
ที่บ้านหนู
โอ้
ใช่
เราไม่หมดแล้วเนี่ย
เราจะหมดเรื่องแล้วเนี่ย
เอาไปฟิลิปปินส์บ้างไปฟิลิปปินส์
ล่าสุด
ฟิลิปปินส์รักเราแล้ว
ฟิลิปปินส์รักฉัน
ดีใจมากค่ะขอบคุณแฟนๆฟิลิปปินส์มากๆ Mabuhay
เออ
Mahal kita
บ้านเขาจิ้นเรากับเอ็มมากขนาดไหน
ว้า
คือเรื่องจินอันเนี้ยเราไม่ได้รู้ขนาดนั้นแต่ว่าเบลว่ามันเป็น part ของความเป็นเพื่อนสนิทมากกว่าที่เราได้เห็นนะคะว่าโหกชเบลเอมม่านี่แบบแทบจะเป็น best friend กันเลยนะคะไม่ว่าจะกินจะทำงานจะนอนจะเที่ยวจะช้อปปิ้งทุกอย่างมันเป็น moment ของเหมือนเพื่อนสนิทอะ มันทำให้เรารู้เลยว่าภาษาไม่ใช่อุปสรรคจริงๆเพราะเราคุยกันแทบจะแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง เขาก็ใช้ทากาล็อก
แล้วก็ร้องไห้
แล้วเขาก็อังกฤษ
เออ
ด้วยแต่ว่าเราก็ไม่ใช่ค่ะประมาณนี้เขาก็อยากจะเรียนภาษาไทยกับเราส่วนเราก็อยากเรียนอังกฤษกับเขา
เราก็ไทยผสม
มันเลยกลายเป็นตีกันไปหมดค่ะ
แต่หลังๆแบบเบลจะสอนอะไรแปลกๆกับเขาเยอะอยู่นะ
หนูเนี่ยนะ
หลายๆคลิปอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาใช้คำพูดคำมุกคำแซวอะไรอย่างเงี้ย
คือทีเขาอยากจะสรรหาพูดเช่นเลอภูเหล็กฝุก
เออเราก็สอนภาษาลูเลยเหรอ
ไปรูเลยเหรอ
ข้ามไปเลยเราข้าม step เราข้าม step แล้วเอมม่าชีจะแบบว่าก็จะเบลวันนี้พาฉันไปฉีดหน้าหน่อย
เออ
วันนี้พาฉันไปเติมผิวเนี่ยเราก็ต้องพาไป
พอเราอยู่บนรถแห่แล้วแบบว่าคน เรียกชื่อกชเบลขึ้นมารู้สึกไงซึ่งมันไม่ใช่คนไทยแต่เป็นคนฟิลิปปินส์
คิดในใจว่าเออทำไมประเทศไทยเราไม่มีอย่างนี้บ้าง
โอ้ยแรงมาก
แรงนะ
เรายังไม่ได้แห่ไง
ล้อเล่นอ๋อ
เราแห่
อ๋ออ๋ออ๋ออุ๊ยพี่ๆใจเย็นก่อนนะคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะแซวเล่นแซวเล่นแค่รู้สึก ช็อกที่ โหแฟนๆฟิลิปปินส์น่ารักกับเราขนาดนี้
มันลบภาพคำว่านางงามไทยกับแฟนคลับฟิลิปปินส์
เป็นไปด้วยกันไม่ได้
มันที่มันไปกันไม่ได้แต่ตอนนี้เบลสามารถเชื่อมันได้
เออได้แหละ
รู้สึกยังไงบ้าง
ลายกำแพงอ่ะ
เออ
ดีใจค่ะแค่เราเป็นตัวเองนี่แหละ
เออ
แล้วก็เราไม่ได้รู้ก่อนหน้านั้นค่ะว่าแฟนของสองประเทศใช่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้เห็นภาพของแฟนๆฟิลิปปินส์ที่เขา support เราด้วย แล้วเราเองก็สนิทกับเอมม่าแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันและกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่เขาไม่ใช่แค่รักเอมม่าแต่ว่าเขาก็รักหนูด้วยแล้วก็ support หนูด้วยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะคือดีใจมากๆเพราะว่าเราไปแค่2วันแต่ว่าโห ของขวัญที่เราได้กลับมาเนี่ย เยอะมากๆแล้วก็ ผู้ติดตามในแต่ละช่องทางคือแบบตกใจมากเลย2วันแล้วแบบแป๊บเดียวเนี่ยค่ะมันทำให้เราอยากจะไปฟิลิปปินส์อีกรอบอะ
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะน้องสาวเราออกจาก
ขอเยอะเลย ค่ายละครละก๊อฟ
ลอยแม่รอแล้ว
ก๊อฟแอร์
เราก็ยื่นโอกาสให้อีกหนึ่งโอกาส
ค่ะ
มาร่วมงานกับ MGI
support เพื่อน เสมอ
ค่ะคือด้วยความที่ก๊อฟเนี่ยออกมา support หนูสำหรับตอนประกวดนะคะ ส่วนพี่แอร์เนี่ยก็อยู่ในจังหวะที่โอเค ออกมาพอดีเราก็เลยมองว่าสองคนนี้เป็นอีกหนึ่งเพชรพลอยที่มีค่ามากๆแล้วอยู่ในจังหวะช่วงที่เราก็อยากจะทำอะไรบางอย่างให้กับองค์กร เราก็เลยตัดสินใจว่า งั้นขอบอสเลยดีกว่าสำหรับโปรเจกต์ละครคุณธรรมแต่รอบนี้เราจะไม่ได้เป็นละครคุณธรรมขนาดนั้นเราอยากเปลี่ยนแปลงให้มันมีความวัยรุ่นมากขึ้นเป็นในรูปแบบซีรีส์แต่เป็นซีรีส์แนวตั้ง
อืม อ่า
มาดูมุมภาพการเล่าเรื่องแบบใหม่ที่เราจะไม่ค่อยใช้ reference จากต่างชาติ ส่วนใหญ่เรื่องทั้งหมดที่เราทำขึ้นมาเนี่ยค่ะที่ on อยู่ทุกวันนี้จะเป็นเรื่องที่เราแต่งเองคิดเองทั้งหมด
อืม
ใช่ค่ะก็จะมีความเป็นเด็กภาพยนตร์มากขึ้น
ได้ดู feedback ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าอลังการมากทั้ง production ทั้ง
โอ้โหดีใจค่ะดีใจเพราะว่าพอเราเข้าไปเสนอบอสเนี่ยเราก็เขียนเป็นโมเดลนะคะเป็นแผนเข้าไปแล้วพอยิ่งมีก๊อปแอร์อีกบอสก็ไว้ใจหนูแล้วก็ ปล่อยให้เรา3คนเป็นคนทำโปรเจกต์นี้ทั้งหมด
อืม
พอยิ่งมาเห็นกระแสตอบรับนะคะว่าโห มันคือซีรีส์เลยอะ แล้วสีภาพสวยการเล่าเรื่องดีแล้วบทดีด้วยไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้ยังมีข้อคิด ทิ้งท้ายเรื่องให้อีกอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นกำลังใจค่ะทำให้เราอยากพัฒนาต่อขึ้นไปเรื่อยๆ
การที่เราตัดสินใจมาแบบเนี้ยแสดงว่าบอสต้องเชื่อใจเรามากๆเพราะว่าเราเอาของที่เรา
ของตัวเอง
ไปอยู่กับบอส
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วบอสว่ายังไงบ้าง
ตอนแรกก็แอบมีคิดว่าบอสจะเชื่อใจเราไหม แต่จังหวะที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเพื่อนเรามากอะเราก็กล้าที่จะพิมพ์ไปหาบอสเลยค่ะ แล้วก็ช็อกตรงที่บอสก็ได้ ฮะ แล้วก็ให้เงินตู้มหนึ่งเลย อาไปจัดการมาผมเอา และลุยทำให้เต็มที่
หลักล้าน
หนูก็เลยรู้สึกว่าหลักล้านค่ะว่านี่มันเป็นโอกาสครั้งสำคัญของหนูที่จะได้ทำอะไรบางอย่างให้กับองค์กร คือต้องพูดตรงๆว่า ตัวเบลเองอะในปีนี้เราก็มีงานที่เราก็ต้องทำนะคะ แล้วก็ต้อง run ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่เราอยากทำโปรเจกต์นี้ให้กับองค์กร เพราะว่าเมื่อก่อนอะ มิสแกรนด์เราเคยมีละครคุณธรรมอยู่แล้ว แต่มันก็หายไป เราเลยมองว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนวิชาวิชาหนึ่งอะแล้วเราไม่ได้อยากเสิร์ฟแค่นางงามให้คนดู เพราะมันก็เหมือนเป็นตะวันตกดินเนาะ เดี๋ยวมีประกวด เดี๋ยวจบ เดี๋ยวอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเรามีเป็นซีรีส์ แล้วก็ยังได้เอาคนในแกรนด์นะคะ ที่เป็นน้องๆ ผู้เข้าประกวด คนที่เป็นคนมงปีก่อนๆ เอากลับมาเล่นด้วย เดี๋ยวก็จะได้ดูค่ะ เพราะว่าเรื่องต่อๆไปเบลก็จะเอาพี่เชอเอมมาเล่น เอาวีนามาเล่น อะไรแบบนี้ค่ะ เอาเด็กๆในสังกัดมาเล่นกันเอง
ผู้บริหาร
ว้าย อะไรนะคะ
เรียกอย่างนั้นได้ไหม
เป็นบอส
เออได้หุ้นไปเรียบร้อยแล้วหนึ่ง
ละครคุณธรรมของ MGI
บอสเบล
แต่ถ้าถามว่าเป็นผู้บริหารสำหรับ production นี้ไหมก็ใช่นะคะ
เรียกบอสแล้วนะเรียกคำนี้ได้เลย
ไม่
แต่ถ้าหนังด่าไม่ใช่หนูนะคะ
บอสแล้วนะ บอสเบลนะ
สมมติมีคนด่า
บอสเบล
บอสเบลเรียกเบลเหมือนเดิมดีกว่า